แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปฟังความในใจของบีมวรานิษฐ์และครอบครัว กับกรณีที่เธอยอมรับกับสังคมว่าเธอกำลังตั้งท้อง และประกาศขอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
บีม วรานิษฐ์วัย 34 ปีทายาทตลกดังผู้ล่วงลับดี๋ ดอกมะดัน เปิดใจกรณีตั้งท้องนอกสมรสอายุครรภ์ 4 เดือน กับอดีตแฟนหนุ่มที่คบกันมากกว่า 10 ปี และสะบั้นรักกันได้ราว 2 เดือน ก่อนเธอจะรู้ตัวว่าตั้งท้อง โดยเผยว่าแม้ทำผิดประเพณีไปบ้าง แต่ก็ขอยืนยันไม่ได้เป็นเมียน้อยใคร เพราะตลอดเวลาที่คบกับฝ่ายชายนั้นเป็นโสด
ไม่ได้แต่งงานกันเพราะว่าเป็นเหตุผลที่เราเข้ากันไม่ได้จริงๆไม่เกี่ยวกับเรื่องว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือว่า มีแฟนหรืออะไรไม่ใช่ค่ะทั้งๆที่ผู้ชายรับผิดชอบแต่ว่าเราเลือกวิธีนี้ ถามว่าใจเด็ดไหม ตัดสินใจแบบแน่วแน่มากกว่าเพราะว่าไม่ได้ตัดสินใจเพื่อตัวเองค่ะตัดสินใจเพื่อลูกเรื่องค่าเลี้ยงดูยังไม่ได้ลงรายละเอียดค่ะเพราะว่ามันอีกเนาะอีกสักพักเลยอะที่จะมีในเรื่องนี้ก็
ว่าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวยังเผยอีกว่าสำหรับเธอการมีลูกนอกสมรสไม่ได้เป็นมรสุมชีวิต และพร้อมทำหน้าที่แม่แม้ไร้สามี เพราะเห็นว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับลูกที่จะเกิดมา โดยไม่แคร์เสียงนินทา เพราะที่กล้าออกมาประกาศความจริง ก็เพื่อต้องการให้สังคมรับรู้ว่าเธอเข้มแข็งและสามารถดูแลลูกได้อย่างดีค่ะ ขณะที่นางรัตตินันคุณแม่ของบีมวรานิษฐ์ยอมรับว่า วินาทีแรกที่ลูกสาวเดินเข้ามาสารภาพว่าตั้งท้องนอกสมรส ก็รู้สึกตกใจมาก แต่ก็ยอมรับในการตัดสินใจของลูกสาวที่ตั้งใจเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ส่วนอดีตคนรักของลูกสาวก็เข้ามากราบขอโทษทันที ที่รู้ว่าบีมตั้งท้องกับเขาแม้จะเลิกกันไปแล้ว ซึ่งตนก็ไม่กีดกัน หากอีกฝ่ายจะเข้ามาช่วยดูแลหลานชายที่กำลังจะเกิดมาค่ะ
ตอนที่นั่นเขาก็เข้ามาขอโทษค่ะ ก็ไม่มีอะไร น้องบีมเนี่ยคือเขาทำดีมาตลอดนะคะณวันหนึ่งคือถ้ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นเราก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจเขา
เราแก้อดีตไม่ได้อะค่ะ แต่เราดีไซน์อนาคตของเราใหม่ได้ คือทุกคนก็เคยผิดพลาดเนาะ พวกหนูก็เป็นคนธรรมดา